สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายสามเดือนนะคะ ระหว่างเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาคมนะคะ ดวงรายสามเดือนของชาวลัคนาราศีตุลเรามาดูกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานโดยภาพรวมของหลายคนที่เข้ามาฟังนะคะ เรื่องราวอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ ขณะที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย คุณอาจจะได้รับสารบางอย่างจากจักรวาลหากประโยคหรือว่าเนื้อความในคลิปส่วนไหนที่คุณรู้สึกอินหรือว่าขนลุกเนี่ย ประโยคนั้นอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชีวิตจากจักรวาลที่ถูกนำส่งผ่านแต้วมาสู่คุณ แต่ถ้าหากคุณไม่อินหรือไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับคลิปนี้เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่สารสำหรับคุณนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะแต้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแต้วมี Facebook Fanpage ชื่อว่า Red Lips Telling นะคะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ มีเอ่อ TikTok กับ Twitter แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Red Lips Telling หรือถ้าใครอยากจะส่งข้อความถึงแต้วหลังไมค์นะคะ ก็สามารถที่จะส่งถึงกันได้นะคะที่ Facebook Page Red Lips Telling เช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดติดตามแต้วนะลิ้นพันกันนะ ในช่องทางอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่การเป็นแม่หมอนะคะแต้วมี Facebook Page อีกเพจหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Red Lips Journey นะ ซึ่งเป็นเพจที่เล่าเรื่องราวการเดินทางของแต้วเองทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ใครที่เป็นสายเที่ยวก็สามารถไปติดตามกันได้ที่เพจ Red Lips Journey เช่นเดียวกันนะคะ เร็วๆนี้เนี่ยจะมีช่องทาง YouTube ให้ได้ติดตามกันแล้วนะสำหรับ Red Lips Journey นะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะแต้วทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ด้านล่างแล้วเนาะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันนะอ่าแต้วจะขออ่านวิธีอ่าจะขอบอกวิธีในการอ่านคลิปนี้ก่อนนะคะแต้วจะอ่านพลังงานภาพรวมของชาว ลัคนาราศีตุลก่อนนะคะว่า เป็นอย่างไรนะช่วงสามเดือนนี้ที่คุณจะได้เจอนะคะแล้วก็จะแยกย่อยเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ อ่าส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยแต้วอาจจะไม่ได้อ่านในทุกๆมิติครบทุกๆสถานะเนาะว่าเป็นแบบสถานะไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเพียงแต่ถ้าไพ่สื่อสารไปในทิศทางไหนก็จะอ่านไปในทิศทางนั้นนะคะแล้วเรามีไพ่ออราเคิลนะเป็นตัวช่วยสำหรับคุณด้วยในในคลิปในวันนี้นะคะอืม เรามาเริ่มกันเลยในส่วนของวันที่เนี่ยแต้วให้ไว้ทั้งสองแบบก็คือทั้งโหราศาสตร์ไทยแล้วก็โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะซึ่งโดยส่วนตัวแต้วแล้วเนี่ยไม่ได้ แต้วไม่ได้เชื่อแบบแบบใดแบบหนึ่งนะก็คือแต้วไม่ได้ดูในในเชิงของดวงดาวเนาะเราดูผ่านไพ่ทาโร่นะดังนั้นก็เป็นโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วแต่ความเชื่อของคุณเลยนะคะอืม หรือใครสะดวกดูเป็นลัคนาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตามนั้นเลย ทีนี้เรามาดูกัน ตื่นเต้นไหมราศีตุล ชัฟเฟิลไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดวงรายสามเดือนชาวลัคนาราศีตุลระหว่าง เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาคมใบแรกของชาวราศีตุล โอ้โห เงินมาเยอะมาก Ten of Pentacles นะคะ เราเจอคนรวยแล้ว เจอคนรวย สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใบที่สอง ว้าว เงินมาความรักมา The Lovers นะคะ ใบที่สามนะคะ Eight of Pentacles ว้าว คุณคะ เงินจะเยอะไปไหนเนี่ย นี่สองใบนี้รวมกันก็สิบแปดเหรียญแล้วนะ คุณรวยกว่าใครเพื่อนเลยนะคะเนี่ย โอ้ย โชคดีที่เป็นตำแหน่งอดีต The Hanged Man นะคะ โชคดีที่เป็นตำแหน่งอดีต สิ่งที่คุณคิดหรือว่าโฟกัสอยู่ King of Cups นะคะ อืม แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะ โอ้ Five of Pentacles นะ เรามีประเด็นต้องคุยกันในเรื่องไพ่ใบนี้สักหน่อยนะคะ แล้วก็แยกย่อยไปในเรื่องของงานเนาะ Page of Cups นะคะ Ace of Swords นะคะ Queen of Pentacles นะคะ แยกย่อยเป็นในเรื่องของการเงินนะ Page of Wands นะคะ The Moon นะคะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็ความรักนะจ๊ะ Queen of Wands นะคะ Six of Wands นะคะ โอ้โห อ๋อ แล้วก็ High Priestess นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนางฟ้าอยากจะบอกว่าอะไร ว้าว Assertiveness. Stand up for your beliefs and only say yes if you really want to. ถัดมานะจ๊ะ ว้าว Face your financial fears. When you are honest with yourself about fears of success or failure, they can no longer control you. Be free of hidden fears by exposing them to the light of awareness, and you'll realize that you, you in fact have nothing to fear, and that every successful person has struggled with and released these self-doubts นะคะ ว้าว ใบสุดท้ายจบดีมาก Abundance นะความอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ อุดมสมบูรณ์ไม่อุดมสมบูรณ์ได้ไงคุณดูสิ ใบแรกก็สิบเหรียญแล้วนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ เรามาดูกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ดวงรายสามเดือนระหว่างเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ เอ่อ แต้วจะอ่านพลังงานของคุณก่อนฝั่งซ้ายเนี่ยนะคะ ภาพรวมเนาะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็น Ten of Pentacles นะคะ แต้วมองว่าใครบางคนนะคะ อ่า ช่วงสามเดือนนี้คุณ คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขในชีวิตมากๆเลย สิบเหรียญขึ้นมาเนี่ย บางคนมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ มีชีวิตที่มั่นคงนะ ทั้งการเงินการงานหรือว่าแม้กระทั่งความรักนะคะ สำหรับบางคนน่ะ บางคนอาจจะเพิ่งแต่งงานแล้วไม่เอ่ย หรือว่า อ่า อาจจะกำลังจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คือมันมีความสมบูรณ์พร้อมอะในเรื่องทั้งการเงินการงานความรัก เพราะว่า The Lovers ก็ประกบคู่ไพ่คุณอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะ เออ หรือบางคนถ้ายังไม่ได้มีคู่มีแฟนก็คือเป็นลักษณะของการที่เหมือนมีความสมบูรณ์ในเรื่องของฐานะทางด้านการงานการเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็ได้เนาะ หรือว่าอยู่ในจุดที่แบบ จุดที่ดีมากๆของชีวิตอะ เออ ในเรื่องฐานะแล้วก็ความมั่นคงอะ เออ ใช้คำนี้นะคะ มีความสุขสมบูรณ์ดีในชีวิตเนาะ แล้วก็ The Hangman เนี่ยเหมือนคุณผ่านเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีมานะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ว่าแลดูว่ามันผ่านมาแล้วเนาะ คุณอยู่ในจุดที่ดีแล้ว บางคนผ่าน ในเรื่องของความรักที่ไม่ใช่ การที่แบบว่า ต้องลังๆรอๆในเรื่องบางเรื่อง หรือปัญหาบางอย่างที่มันแก้ไม่ตกคิดไม่ตกเนาะ เหมือนคุณกว่าจะผ่านสถานการณ์นี้มาได้นี่คือแทบจะแบบกระอักเลือดเหมือนกันนะ กว่าจะผ่านมาได้ถึงจุดเนี้ยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ผ่านมาแล้ว บางคนมีปัญหาหนี้สินหรือมีปัญหาอะไรอย่างอื่นที่ต้องจัดการแก้ไขก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือนับว่าคุณกลับมาอยู่ในจุดที่แบบชีวิตดีแล้วอะ ดีมากๆแล้วนะคะ ตอนเนี้ย บอกเลยว่า The Lovers ขึ้นน่ะ บางคนที่คุณอาจจะ ยังโสดเนาะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอเนื้อคู่นะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาแอบรักแอบชอบนะ ในช่วงเวลานี้คนที่เข้ามาถูกอกถูกใจคุณนะ The Lovers ขึ้นน่ะ การมาของเนื้อคู่แน่นอนนะ แล้ว แล้วดูเหมือนตัวคุณน่ะก็คิดถึงในเรื่องของความรักด้วยนะ สำหรับบางคนนะคะ แบบคิด คิดถึงแบบการที่อยากที่จะมีความรักอะ ถ้าบางคนที่เหมือนกับอยู่เป็นโสดมานาน แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินการงาน แล้วคุณอาจจะสิ่งที่คุณต้องการสเต็ปต่อไปก็คือเป็นในเรื่องของความรักนั่นเอง เหมือนบางคนมีความคิดในเรื่องของแบบ แบบไตร่ตรองแล้วก็อยู่กับตัวเองอะ ถามหัวใจตัวเองว่าเออเรายังต้องการอะไรอีกอะไรแบบเนี้ยเนาะ เหมือนกับเข้ามาอยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งประมาณเนี้ยนะคะ King of Cups เป็นการแบบพินิจพิจารณาเกี่ยวกับตัวเองชีวิตตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองประมาณเนี้ยนะคะ หรือเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะมีไอเดียสร้างสรรค์ในช่วงนี้เยอะก็ได้เนาะ ไพ่ธาตุน้ำเป็นไพ่ของจินตนาการ การมีความคิดสร้างสรรค์ การเพ้อฝัน การคิดถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เออ ทีนี้เนี่ยเรามาดู ในส่วนของ Ace of Pentacles เนี่ยต้องมองว่า คุณจะงานเข้าเยอะมากนะชาวราศีตุลนะคะ <laughs> บอกเลยว่าแปดเหรียญนี่คือทำงานแบบงกงกงกอะใช้คำนี้นะคะ บางคนที่คุณอาจจะอยู่ในจุดที่ดีแล้วในเรื่องของการเงินแต่แต้วก็รู้สึกว่าถ้างานมาก็คุณก็พร้อมที่จะทำอะพร้อมที่จะเพิ่มพูนในเรื่องของการเงินของคุณไปเรื่อยๆอะการการงานคุณจะดีมากๆนะ บอกเลยว่าบางคนจะเป็นจุดที่คุณได้ใช้ความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างในตัวคุณเนาะบางบางคนคุณคุณมีความสามารถในเรื่องของแบบ งานประดิษฐ์งานคราฟต์หรืองานที่ต้องใช้ทักษะฝีมืออะไรบางอย่างที่แบบว่าคนอื่นทำไม่ได้อะมันเป็นลักษณะงานแบบนี้บางคนมีงานอดิเรกที่คุณจะสามารถแบบเอาออกมาแล้วก็ไปต่อยอดได้จนกระทั่งมันสร้างรายได้นะคะ หรือบางคนจะมีลักษณะของการที่มีงานสองงานหรือว่ามีงานหลายๆงานก็ได้คือมากกว่ามากกว่าหนึ่งงานนะคะ ในการทำแล้วก็เหมือนนำพามาซึ่งโอกาสทางด้านเงินทองใหม่ๆให้กับคุณประมาณนี้นะคะ อืมแล้วก็บางคนก็มีแบบ energy ของความรักเข้ามาด้วยเนาะแบบมีกำลังใจที่ดีอะในการที่คุณจะใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานต่ออุ้ยอะไรจะดีขนาดนี้ค่ะชาวราศีตุลแหมการเงินก็ดีการงานก็ดีนะไพ่ตัวคุณก็ดีนะสิบเหรียญมาขนาดนี้นี่ความสุขสมบูรณ์นะ บอกเลยว่าช่วงสามเดือนนี้คือชาวราศีตุลค่ะ มันมีความมันมีความสุขสมบูรณ์ในชีวิตคุณเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เออ King of Cups ก็อย่างที่บอกไปแล้วหรือว่าบางคนต้องมองว่าถ้าคุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรมีมีคู่มีแฟนแต่ว่าแฟนอยู่ห่างกันคุณอาจจะกำลังคิดถึงแฟนอยู่นะเวลานี้ก็ได้นะ นะคะหรือว่ามีเกณฑ์ที่บางคนจะได้เจอลักษณะของคู่หรือแฟนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะหรือว่าคนที่อยู่ไกลกันเป็นชาวต่างชาติคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะ หรือว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอืม ประมาณนี้ สำหรับคู่สำหรับให้ให้แบบ guideline สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เนาะ เรามาดู Five of Pentacles อันนี้มันเป็นตำแหน่งของอนาคตนะ อ่า พูดกันตามตามตรงนะคะ Five of Pentacles เนี่ยเป็น ไพ่เหรียญที่น่าจะไม่โอเคที่สุดแล้วอะเออไม่ดีที่สุดแล้วอะในบรรดาของของของแบบไพ่ Pentacles เนาะ แต่มันมันอยู่ในจุดของอนาคตแต่สิ่งที่แต้วกำลังจะบอกคือมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะดังนั้นคุณสามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะเวลานี้เนาะมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะว่าการที่คุณทำนะปัจจุบันอะมันจะส่งผลต่ออนาคตคุณได้อย่างไรนะ Five of Pentacles เป็นไพ่ลักษณะของความแบบขาดแคลนก็ได้หรือว่าการที่คุณต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างหรือว่าคนบางคนที่อาจจะ เหมือนกับคุณต้องพึ่ง คุณต้องไปแบบช่วยเหลือเขาแต่ว่าเหมือนมันไม่ได้อะไรกลับมาการแบบ loss หรือการเสียอะไรไปบางอย่างอะไรเงี้ยนะอันนี้อาจจะหมายถึงในเรื่องของธุรกิจการงานก็ได้นะอันนี้ก็ แต้วแอบจะเน้นว่าให้คุณถ้าสมมติว่าคุณแบบต้องทำธุรกิจการงานอะไรสักอย่างนะคะ เน้นว่าให้แบบดูให้รอบคอบเนาะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ในการที่อาจจะขาดทุนในบางส่วนหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือในอ่ามันอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องเสียเงินไปเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่บางทีมัน อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้สมเหตุสมผลหรือว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องจ่ายหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะที่มันทำให้แบบ คุณจะต้องเสียเออสิ่งที่คาดไม่ถึงหรืออะไรบางอย่างนะคะ อันนี้ให้ลองพิจารณาดูเนาะแล้วก็แบบปิดความเสี่ยงซะนะคะ หรือว่าจริงๆมันอาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่แบบว่าช่วงนี้แบบการเงินดีไง แล้วบางทีคุณอาจจะแบบใช้จ่ายเยอะมือเติบจนกระทั่งแบบลืมไปลืมเก็บลืมอะไรแบบแบบนี้เพราะว่าคิดว่าเออเดี๋ยวงานก็เข้ามาอีก เดี๋ยวมีงานอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันอาจจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ประสบปัญหาทางด้านการเงินในอนาคตก็ได้นะ ดังนั้นก็ ถ้ามีเยอะก็ต้องเก็บเยอะด้วยนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีตุลแบบห้ามนิ่งนอนใจอะว่าเออสถานการณ์ชีวิตเราดีนะ เราแบบว่า เงินเข้าเยอะเราก็เปย์ตัวเองเยอะจนลืมเก็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้ ดังนั้นห้าเหรียญเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะ นั่นแปลว่าคุณสามารถที่จะปิดความเสี่ยงได้ตอนนี้ที่เต้าเตือนคุณอยู่นะ อ่าทีนี้นะคะ ในเรื่องของการงานเนาะการงานคุณได้ Page of Cups นะ Ace of Swords แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ อืมการงานเนี่ยบางคนจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆเนาะ Page of Cups เนี่ย อ่าเริ่มต้นใหม่ในที่นี้ก็คือแบบอาจจะออกจากที่เก่าแล้วก็ไปทำงานที่ใหม่เลย แล้วก็เป็นลักษณะงานที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน แล้วคุณจะต้องเรียนรู้เยอะก็ได้ไพ่เพจเป็นไพ่ของเด็กนะคะ การเริ่มต้นเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะ อ่าแล้วก็ บางคนต้องเห็นลักษณะของการที่ ถ้าคนที่แบบคิดจะทำธุรกิจของตัวเองบางคนมีการตัดสินใจในเรื่องของการที่จะออกมาทำอะไรสักอย่างที่เป็น อ่ามีมีเกณฑ์ในการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องงาน อย่างเช่นบางคนจะตัดสินใจในการที่จะออกมาทำอะไรสักอย่างจากคนที่เคยเป็นลูกจ้างลูกน้องนะคะ ก็อาจจะผันตัวเองมาเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ประกอบการหรือว่าคนที่มีคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจแบบเนี้ยนะคะ หรืออ่าบางคนก็คือพอเรียนจบมาปุ๊บก็คิดที่อยากจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองเลย อันนี้ก็ได้นะไพ่เพจเป็นไพ่ของคนที่ยังเรียนอยู่คนที่เป็นเด็กก็ได้นะคะ หรือคนที่เป็นลูกน้องลูกจ้างอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเออบางคนอาจจะอยากจะ turn ตัวเองเป็นแบบเจ้าของธุรกิจเลยก็เริ่มต้นเลยแบบเนี้ยก็ก็มีนะคะเออแบบอาจจะเริ่มจากทางโซเชียลอะเนาะมันเป็นกลิ่นอายของโซเชียลนะไพ่ดาบนะคะ ขึ้นอ่าเริ่มต้นในทางออนไลน์ทางโซเชียลนะคะ บางคนขายของออนไลน์หรือขายเสื้อผ้าหรือขายอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะเริ่มต้นจาก way นี้นะคะแล้วก็แลดูว่าจะไปได้ดีนะ Queen of Pentacles ขึ้นถ้าบางคนเพิ่งเริ่มต้นร้านค้าออนไลน์อะไรบางอย่างนะจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะทีเดียวนะคะเออเป็นไพ่ Queen เลยทีเดียวนะ ดังนั้นแปลว่าคุณจะได้รับเงินรับทรัพย์จำนวนมากนะ ถ้าใครที่เปิดหน้าร้านนะคะ อ่าเป็นออนไลน์หรือว่าจริงๆคือเป็นร้านปกติก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำว่าเป็นทางออนไลน์ดีกว่านะคะ อ่าแล้วก็ ในเรื่องของการงานเนี่ยบางคนคุณจะมีเกณฑ์ได้พัฒนาตัวเองในระดับที่แบบสูงขึ้น หรือว่ามีเกณฑ์มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำงาน บางคนแบบจากที่เคยเป็นแบบเด็กๆ baby ในในเชิงของการทำงานของคุณอะเหมือนคุณจะพัฒนาตัวเองจนกระทั่งแบบ เป็น expert หรือว่าจนกระทั่งกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เออ Ace of Swords เป็นเป็นไพ่ของความมีชื่อเสียงอะการมีชื่อเสียงโด่งดังแบบขจรขจายอะไรเงี้ยนะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามเนาะงานที่แบบว่าอยู่ในองค์กรของคุณคุณก็จะมีชื่อเสียงอยู่ในสายงานของคุณเนาะถ้าใครทำออนไลน์ก็มีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงกับแบบลูกค้าหรือว่าคนทั่วๆไปที่แบบเข้ามาสนใจสินค้าของคุณอะไรแบบเนี้ยแบรนด์ของคุณมีเกณฑ์ที่จะโด่งดังนะแล้วก็ มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะนำพามาซึ่งการเงินที่ดีด้วยนะคะ Queen of Pentacles ขึ้นเนี่ยนะ เต้าเห็นอะไรอีกไหมนะโดยรวมโดยภาพรวมเนี่ยแอบ รู้สึกว่าถ้าคนทำงานประจำเนี่ย มันจะมีเกณฑ์ที่บางคนจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ นะคะเออแล้วแบบคุณจะเติบโตเร็วแบบก้าวกระโดดเลยบางทีมันจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจอย่างเช่น อ่าถ้าสมสมสมมติว่าบางคนคุณจะได้รับการ offer ในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่ว่าคุณอาจจะมีภาระหน้าที่ที่มันหนักขึ้นมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มันสูงขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดที่คุณต้องตัดสินใจแบบเดิมพันกับอนาคตของคุณอะไรแบบนี้นะคะแต้วแนะนำว่าถ้ามันมีโอกาสที่ดีเข้ามาก็ให้พุ่งเข้าใส่เลยนะจ๊ะพุ่งเข้าใส่เลยก็ถือว่าเป็นการทดสอบฝีมือทดสอบแบบ ทดสอบความสามารถของตัวคุณเองเนาะนะคะเนี่ยมีเกณฑ์จะได้ใช้ความสามารถของตัวเองแบบในทิศทางที่มันแบบสูงขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้คือไพ่ออกมาดีมากนะในเรื่องงานอะนะคะมันมีการพัฒนามันมีการ develop ของตัวคุณบางคนเป็นตำแหน่งที่ก้าวกระโดดขึ้นไปเลยอะจาก จากลูกน้องกลายเป็นหัวหน้าเลยอะเอออะไรแบบนี้นะจากไพ่เพจกลายเป็นไพ่ควีนไปเลยอะไรแบบนี้นะคะหรือบางคนจากการที่ทำงานออฟฟิศแล้วก็มาผันตัวเองมาทำกิจการของตัวเองตัดสินใจแบบอย่างชัดเจนรอบคอบแล้วแบบนี้นะคะประมาณเนี้ย อืม energy ดีนะคะ ทีนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินเนาะคุณได้ Page of Wands นะคะ The Moon แล้วก็ Nine of Wands นะ การเงินเนี่ย บอกเลยนะบางคนคุณจะ เอ่อเหมือนเหมือนกับมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในการลงทุนทำงานหรือทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ Page of Wands เนี่ยเป็นลักษณะของการเริ่มต้น ทำโปรเจกต์ทำงานอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองก็ได้หรือจริงๆคือเป็นในเชิงที่ว่าคุณอาจจะใช้เงินไปกับการ ศึกษาต่อการศึกษาต่อการเล่าเรียนแบบ ในเชิงของสมมติว่าคุณอาจจะเรียนคอร์สออนไลน์อะไรเงี้ยก็ได้เพิ่มเติม มันมันไม่ใช่เชิงของการไปเรียนปริญญาขนาดนั้นนะมันเป็นเชิงของ short term อะการเรียนคอร์สออนไลน์อะไรสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อเพิ่มเติมความรู้อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะยังขาดไปหรือว่าไม่มีแบบเนี้ยนะคะไม่ถึงกับเป็นปริญญาเนาะแต่ว่าจะใช้เงินไปกับการเรียนอะไรบางอย่างด้วยนะคะ The Moon เนี่ยคุณมีความวิตกกังวลเนาะในเรื่องของของ ของการเงินหรือว่าการใช้จ่ายอยู่เนาะแต่ว่า ดูไพ่ตัวคุณน่ะดีนะแล้วไพ่แวดล้อมก็ดีนะคะไพ่ตัวคุณเนี่ยเหรียญมาไพ่แวดล้อมก็เหรียญมานะคะแต่ว่าอย่างที่เต้าบอกว่าห้าเหรียญอันเนี้ยที่มันเป็นไพ่การเงินที่แย่ที่สุดเนี่ย มันยังไม่เกิดนะมันเป็นจุดของอนาคตแต่ว่าต้องไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับ The Moon ไหมบางคนอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินหรืออะไรบางอย่างที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะคาราคาซังมาหรือว่ายังคิดไม่ตกว่าจะแบบเอายังไงอะไรเงี้ยนะมีเกณฑ์ที่ที่แบบเหมือนคุณจะต้องกลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งอะว่าว่าจะยังไงอะไรเงี้ยนะคะมันมันเหมือนกับจะค่อนข้างจะสร้างปัญหาหรือว่าสร้างความวิตกกังวลให้กับคุณอะเออในเรื่องแบบหนี้สินก้อนนี้หรืออะไรบางอย่างหรือหรือจะเป็นทำนองของค่าใช้จ่ายบางอย่างก็ได้นะที่แบบ อาจจะเกิดค่าใช้จ่ายบางอย่างที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงอะเออขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะก็เลยทำให้คุณต้องบางคนจะค่อนข้างจะกลุ้มใจนะเออแต่ว่าทีเนี้ย ไพ่ตัวคุณดีอ่ะมันคุณมีฐานฐานการเงินที่ดีอยู่แล้วอ่ะนะคะแล้วก็ไพ่การงานคุณก็ดีด้วยงานเข้าดีนำพามาซึ่งเงินนะคะ เออก็เลยแบบไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่มันบางทีมันอาจจะเป็นความกังวลไปเองเนาะ นะคะแล้วก็ Nine of Nine of Wands เนี่ยบอกว่าเหมือนการงานของคุณจะมาจากการทำงานหนักนะหรือว่าการทำงานที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทมากๆนะเพราะอย่างที่เต้าบอกบางคนงานเข้าเยอะแล้วก็ได้ปรับตำแหน่งนั่นก็แปลว่า มันจะมีภาระงานบางอย่างที่มันมากขึ้นด้วยนะคะแล้วบางทีก็คือภาระงานที่มากขึ้นเนี่ยแหละมันก็นำพามาซึ่งแบบการเงินที่ที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเออถ้าถ้าโดยเฉพาะอันนี้มันจะเป็นผลดีกับคนที่ทำฟรีแลนซ์เนาะถ้ายิ่งงานเยอะก็แปลว่าคุณก็ยิ่งเงินเยอะถูกไหมแต่ถ้าเป็นงานประจำก็งานเยอะก็เงินก็เท่าเดิมเนาะก็ปรับตอนปลายปีปรับเงินเดือนอะนะคะแต่ว่าก็เราก็ไม่มีทางรู้ว่าจะได้ปรับหรือเปล่าเนาะจนกว่าจะถึงปลายปีอะไรแบบเนี้ยเนาะมันเหมือนต้องทำงานแลกไปก่อนถ้าเป็นคนทำงานประจำนะ เออประมาณนี้มันมันเหมือนจะดีกับคนที่ทำฟรีแลนซ์มากกว่านะอืมอดทนในเรื่องของการทำงานให้มากๆเข้าไว้แล้วการเงินก็จะดีนะคะ เห็นอะไรอีกไหมนะ อ่าทีนี้มาหมวดเรื่องของความรักกันบ้างนะคะคุณได้ Queen of Wands นะคะ Six of Wands แล้วก็ High Priestess นะ อืม ไพ่ความรักเนี่ยน่าสนใจ อ่าสำหรับคนโสดนะคะคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของงานมากคุณคนโสดราศีตุลเนาะคุณทำงานเก่งมากคุณ แบบ เขาเรียกว่าหาตัวจับยากอะความสามารถสูงอะคือคุณอาจจะเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กร อยู่ในถ้าอยู่ในบริษัทก็คือเป็นระดับหัวหน้าแน่นอนนะคะแล้วก็หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้นะมีงานมีธุรกิจเป็นของตัวเองคุณโฟกัสในเรื่องของงาน สูงมากๆอะ เออเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรชีวิตแบบ อยู่อยู่กับงานอะหายหายใจเข้าหายใจออกเป็นงานอะใช้คำนี้นะคะ Queen of Wands นะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าคุณจะยังไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่นะ คุณคนโสดนะคะ Queen of Wands ทุ่มเทกับงานมากๆเนาะ บางทีคือคุณอะ energy คุณอะมัน attract ดึงดูดคนเข้ามาจีบอยู่แล้วนะ แต่ว่าตัวคุณนั่นแหละที่อาจจะไม่สนใจเองโฟกัสในเรื่องของงานนะเหมือนคุณอยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จ หรือว่าคุณมองในเรื่องของความรักเป็นแบบเชิงของแบบ การที่จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้กันแบบนี้นะคะ แล้วก็แอบมีความรู้สึกว่าตัวคุณอะมันยังไม่เปิดสักเท่าไหร่นะ คุณคนโสด คุณไม่ค่อยเปิด energy คุณไม่เปิดอะใช้คำเนี้ย คือคุณดึงดูดนะ มันมีคนเข้ามาแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้เขาขนาดนั้น หรือว่ายังไม่ได้เปิดใจที่จะคุยขนาดนั้นนะ คุณยังอาจจะใช้แบบ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตแบบลึกลับซับซ้อนอะไม่ค่อยมีคนแบบเข้าถึงคุณได้ง่ายๆประมาณนี้นะคะ หัวจิตหัวใจยังไม่ค่อยเปิด หรือว่าบางคนผ่านเรื่องราวไม่ดีในเรื่องของความรักมาก็ได้ แล้วก็ เหมือนคุณก็ทำให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าอะไรเงี้ย ใครเข้ามาก็รออยู่ตรงนั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวฉันจะพิจารณาอะไรทำนองนี้นะ แต่ว่าคุณคุณยึดถือในคำว่าแบบช้าๆได้พร้าเล่มงามอะเออ คุณไม่รีบ คุณไม่รีบนะคะ คุณโฟกัสงานเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่แบบว่ามีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต้ว มองว่านะ มันต้องใช้ระยะเวลามากกว่านี้นะ มันจะยังคงไม่ชัดเจนต่อไปแหละ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาในการดูกันไปมากกว่านี้นะคะ ต้องใช้ความสม่ำเสมอในในความสัมพันธ์ในการพูดคุยกันอะ High Priestess เป็นลักษณะไพ่ของคนที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไร มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ว่า แบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังบอกใครไม่ได้อะไรเงี้ย แบบ ไม่สามารถที่จะแนะนำให้ใครรู้ได้ว่าเออเราคุยกันอยู่นะ อะไรแบบนี้มันอาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่าง หรือว่ามันเป็นความไม่พร้อมของใครสักคนไม่คุณก็เขาอะไรเงี้ยนะ ความสัมพันธ์มันก็เลยค่อนข้างจะเป็นระหว่างคุณสองคนแล้วแบบเป็นในเชิงของคลุมเครือ complicate อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ แล้วต้องมองว่ามัน มันอาจจะยังไม่ชัดเจนในช่วงสามเดือนเนี้ยนะ ต้องใช้ระยะเวลา แบบต่ออะค่ะ ต้องใช้ระยะเวลาต่อ แต่ต้องก็ดูว่าคุณไม่ได้ซีเรียสนะ Queen of Wands คุณ โฟกัสเรื่องงานอะอย่างที่บอกนะคะ ดูแลดูไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ ดังนั้นก็ take time นะ ใช้เวลาด้วยกันต่อไปนะ แล้วก็แบบดูว่าเออใช่ไม่ใช่เนาะนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูไพ่สามใบนี้ จะบอกอะไร assertiveness อันนี้ อันนี้มันแปลว่าการยืนหยัดเนาะ เหมือนคุณจะต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อความเชื่อของคุณนะคะ แล้วก็ อ่า say yes หรือว่าอ่า say yes กับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะเออเหมือนกับนางฟ้าอยากจะบอกว่าถ้าคุณมีความเชื่ออะไรอย่างเช่นอ่าบางคนอยากจะมีแบบกิจการเป็นของตัวเอง อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองให้คุณเชื่อมั่นในความเชื่อนั้นว่าฉันมีได้นะ ฉันต้องการที่จะรวยจากงานหรือธุรกิจของฉันเองฉันมีได้อะไรเงี้ย ให้คุณ say yes แล้วก็ยึดถือในความเชื่อนั้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องการจริงๆแล้วสิ่งนั้นนะถึงจะเกิดขึ้นนะอืมยืนยันในความเชื่อที่ตัวเองมี ใบที่สองนะคะ Face your financial fears นะคะ เขาบอกว่าให้ให้เผชิญหน้ากับความกลัวเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนาะ อันนี้อาจจะหมายถึงว่าถ้าใครบางคนที่ เหมือนคุณอาจจะอยู่ในจุดที่อันนี้แนะนำนะคะ คนที่อาจจะอยู่ในจุดของงานที่ไม่ใช่ งานอาจจะเหนื่อย งานอาจจะหนัก หรือว่าอยู่ในจุดของความรักที่ไม่ใช่ก็ได้ แต่ว่าแอบแอบรู้สึกว่าเป็นเรื่องงานมากกว่า เพราะมันเป็นเกี่ยวกับ financial เนาะ ถ้าอยู่ในงานที่ไม่ใช่แต่ว่า เหมือนคุณยึดถือว่าเอองานนี้มันมีความมั่นคงนะ เพราะว่าคุณได้เงินเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยนะ คุณกลัวว่าถ้าแต่จริงๆคือลึกๆแล้วอ่ะคุณอยากได้อยากทำงานที่เป็นของตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าคุณอาจจะกลัวไม่กล้าลาออก เพราะว่ากลัวในเรื่องของ financial เนาะ กลัวในเรื่องของการเงินว่าเออออกไปแล้วจะจะทำอะไรแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหม แล้วเราจะยังได้เงินแบบเยอะๆเหมือนเดิมไหมอะไรแบบเนี้ย บางคนไปยึดติดแบบนั้นทำให้แบบตัวเองต้องแบบไปติดอยู่กับ งานที่มันไม่ใช่อะนึกออกไหม เพราะคุณแบบไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับการที่คุณจะต้องต่อสู้เพื่อแบบ financial ของตัวเองที่ดีขึ้นอะเหมือนกับเอาชีวิตไปผูกติดไว้กับให้ให้แบบบริษัทหรือว่าคนอื่นๆ หรือเจ้านายคุณเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของการเงินอะแต่ว่า คุณไม่ไม่ยอมรับในการที่จะรับผิดชอบในเรื่องของการเงินของตัวเองอะคือการที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนั่นก็แปลว่าคุณรับผิดชอบในเรื่องของแบบทุกเรื่องของชีวิตคุณจริงๆ รวมทั้งการเงินด้วย แต่ว่าการที่เราไปอยู่ในออฟฟิศหรือว่า ทำงานประจำอะไรบางอย่าง มันก็เหมือนมันเหมือนเรามีเงินเดือนถูกไหมก็มีกลายเป็นว่ามีคนรับผิดชอบในเรื่องของเงินของเราอะเออในทุกๆเดือนแล้วแบบนี้นะคะเอออันนี้สิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกก็คือ follow ตามสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะแล้วก็เผชิญหน้ากับความกลัวในเรื่องของการเงินเนาะถ้าบางคนที่ยึดติดในเรื่องของการเงินอยู่นะคะเออว่าต้องการความมั่นคงอะไรเงี้ยลองลองดูนะลองต่อสู้ abundance ไปสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบนี้ confirm ทุกอย่างเลยสำหรับชาวราศีตุลถ้า ถ้าคุณยังติดอยู่นะเนี่ยอย่างที่บอก เผชิญหน้ากับความกลัวในเรื่องของ financial เนาะ abundance ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตรอคุณอยู่ไพ่ตัวคุณก็บอกถึงความ abundance สิบเหรียญนะคะ คุณจะกลัวอะไรเนาะ abundance บอกแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณคิดปรารถนาที่จะทำสิ่งใดนะคะ ถ้าสิ่งนั้นคือความอุดมสมบูรณ์ของคุณนะคุณจะได้รับเนาะ อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าจะบอกแล้วก็เหมือนนางฟ้าอยากจะบอกคุณว่าให้คุณให้กำลังใจแล้วก็ อ่าให้กำลังใจคุณให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรสร้างความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตด้วยตัวของคุณเองอะนะคะด้วยสองมือของคุณเองเนาะนะคะ ประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลเนาะไพ่ออกมาดีอะคนรวย สองพันยี่สิบสอง นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะชาวลัคนาราศีตุลสำหรับสามเดือนสุดท้ายใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ